เข้าสวน ลงไร่
คุณผู้ฟังคะช่วงของเข้าสวนลงไร่วันนี้นะคะเพื่อนคู่คิดมิตรเกษตรกรยังพาคุณผู้ฟังมาพูดคุยต่อเนื่องกับเกษตรกรคนเก่งท่านนี้ค่ะเกษตรกรดีเด่นระดับจังหวัดยะลาสาขาอาชีพทำสวนประจำปี 2565 คุณพี่ศักดิ์ศรีสง่าราศีค่ะเจ้าของสวนทุเรียนมูซานคิงทุเรียนเบตงที่จังหวัดยะลาค่ะตอนนี้อยู่กับคุณผู้ฟังทางบ้านแล้วสวัสดีค่ะคุณพี่ศักดิ์ศรีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณพี่ศักดิ์ศรีคะเล่าถึงจุดเริ่มต้นอีกสักครั้งหนึ่งสำหรับคุณผู้ฟังทางบ้านที่พลาดการติดตามไปเมื่อวานนี้ว่าจุดเริ่มต้นของเรากับการทำสวนทุเรียนมูซานคิงเกิดขึ้นได้อย่างไรบ้าง
เริ่มต้นของทางสวนเกิดจากคุณพ่อปลูกไว้เมื่อประมาณ 15 ปีที่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ผมเป็นรุ่นถัดไปที่ว่ามาดูแลต่อ ผมมีเวลาในการจัดการประมาณแค่ 5 ปีที่ผ่านมาครับผม
5 ปีที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนบ้างต่อเนื่องจากคุณพ่อที่ทำไว้อะค่ะ
ก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาดูงานจากในประเทศไทยเพื่อมาปรับปรุงให้เกิดให้ติดผลผลิตมากขึ้น
มีเทคนิคอะไรบ้างคะที่เราทำให้ติดผลผลิตมากขึ้นจากเมื่อก่อน
เทคนิคในการทำให้ ติดผลเนี่ยของมูซานคิงต้องเท้าความว่ามูซานคิงเป็นสายพันธุ์ที่เป็นเมล็ดลีบเขาจะมีฮอร์โมนในการพยุงลูกให้ติดเนี่ยค่อนข้างจะน้อยถ้าเกิดการรัดใบอ่อน ดังนั้นจุดสำคัญของมูซานคิงก็คือเป็นการควบคุมใบอ่อนในระยะติดผล ครับผม
ควบคุมใบอ่อนใช้วิธีการควบคุมอย่างไรบ้างคะเทคนิควิธีการ
เทคนิคก็เป็นผมใช้แบบทั่วไปอะครับเป็นการให้ปุ๋ย 0 52 34 บวกกับแมกนีเซียมครับผมเพื่อให้ยอดเขาแก่ให้เร็วที่สุด
ให้ยอดแก่เร็วที่สุดแตกใบอ่อนน้อยที่สุดนะคะนี่คือหนึ่งเทคนิค
ครับผม
ช่วงที่เกษตรกรกังวลใจแล้วก็อยู่ในช่วงของการประคบประหงมเลยก็คือช่วงของการออกดอกที่สวนเจอปัญหาอะไรบ้างไหมคะแล้วมีเทคนิควิธีการแก้อย่างไรบ้างเพราะส่วนใหญ่บางคนที่ปลูกทุเรียนมือใหม่เนี่ยจะลุ้นมากๆเลยช่วงของการออกดอกว่าจะติดผลไหมหรือออกดอกมาแล้วจะร่วงไหมอะค่ะ
ถ้าช่วงออกดอกเราก็ให้อาหารเสริมให้เพียงพอครับก่อนออกดอกเราต้องเตรียมตัวก็คือว่าให้ต้นเขาสมบูรณ์เต็มที่ตอนออกดอกเราก็ให้อาหารเสริมควบคู่ไปด้วยให้เขาแข็งแรงมากที่สุดแต่ว่าสิ่งหนึ่งถ้าช่วงดอกบานเนี่ย ถ้าเกิดฝนตกนะวันนั้นในช่วงเย็นจะทำให้ดอกชุดนั้นน่ะไม่สามารถผสมเกสรได้ โอกาสที่จะหลุดหมดในช่วงของวันนั้นที่บานเนี่ยมันเป็นไปได้แล้วก็ระยะถัดมาก็อาจจะเป็นเริ่มขึ้นลูกแล้ว
ค่ะ
หรือว่าช่วงระยะห่างแย้จะเจอปัญหาอีกครั้งหนึ่งในเรื่องเกี่ยวกับการแตกใบอ่อนเมื่อเกิดการแตกใบอ่อนเนี่ยเราก็ต้องควบคุมเรื่องใบอ่อนให้เขาเล็กที่สุดแก่เร็วที่สุด หรือถ้าเขาออกมาแบบเยอะเกินไปแล้วเราไม่สามารถที่จะดึงได้เนื่องจากสภาวะอากาศที่มีไนโตรเจนสูงแล้วเราก็ต้องส่งทั้งใบส่งทั้งลูกหมายถึงว่าให้อาหารเสริมทั้งใบและลูกให้เขาเพียงพอครับผม
อีกหนึ่งวิธีการก็คือส่งทั้งใบทั้งลูกโดยการให้อาหารเสริมให้เขาเพียงพอที่สุดต่อการเจริญเติบโตนี่คืออีกหนึ่งเทคนิคด้วยปัญหาอย่างหนึ่งค่ะเรื่องของหนอนพบเจอไหมคะหนอนเจาะลูกหนอนเจาะลำต้นที่ทุเรียนของเรามูซานคิงทุเรียนเบตงที่ผ่านมา5ปีคุณพี่ศักดิ์ศรีเจอปัญหานี้บ้างไหมคะ
เจอครับช่วงแรกๆที่ทำเมื่อ2 ปี3 ปีแรกก็จะเจอค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ
โดยเราไม่สามารถรู้ว่าเขาจะออกมาจากดินคือฟักตัวออกมาเป็นผีเสื้อเมื่อไหร่แล้วก็จะมาวางไข่ไว้ที่ลูกณวันไหน
อา
ก็ต้องเป็นการควบคุมเรื่องการใช้สารเคมีครับเกี่ยวกับหนอนในจังหวะนั้นก็คืออย่างผมเนี่ยผมจะให้อย่างช้าที่15วันต่อครั้งนะครับช่วงที่ฝนมากจริงๆก็อาจจะเป็นต่ำกว่า10วันอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ในการฉีดพ่นต่อหนึ่งครั้งเพราะว่า
อา
ทุกครั้งที่มีการฝนเราไม่สามารถรู้ได้ว่าหนอนเขาจะฟักตัวขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ต้องเป็นการควบคุมเรื่องวันพวกนี้ครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นช่วงที่ฝนไม่ค่อยตก ยาที่จะฉีดพ่นก็จะห่างออกไปประมาณสัก15-20วัน
ใช้ระยะความถี่ของการควบคุมการฉีดพ่นนะคะถ้าเกิดพบเจอหนอนแล้วก็คาดเดาลำบากมากพอสมควรด้วยนะคะถ้าเกิดมีสภาพดินฟ้าอากาศฝนตกด้วยนะคะ
ครับ
อีกหนึ่งเทคนิควิธีการที่คุยกับคุณพี่ศักดิ์ศรีก็คือใต้โคนต้นต้องโล่งเตียนเป็นการป้องกันอย่างหนึ่งด้วยพูดถึงการปลูกทุเรียนพันธุ์นี้ค่ะ เรื่องของดินแบบไหนที่เหมาะสมกับมูซานคิงอะคะ
แบบไหนเหมาะจริงๆแล้วดินทุกแบบมันเหมาะอยู่แล้วกับการปลูก
ค่ะ
การทำให้เขาให้น้ำมันไหลออกให้เร็วที่สุดนะครับ
ค่ะ
เดินน้ำให้เร็วที่สุดทำให้ดินมันแห้งเร็วที่สุดคือไม่เป็นน้ำท่วมขังอยู่ใต้โคนต้น อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็คือถ้าเป็นพวกดินทรายหรือว่าดินที่มีลูกรังเนี่ยตัวนี้เขาก็จะระบายน้ำได้ดีกว่าครับผม
หัวใจสำคัญเลยคืออย่าให้เกิดการชื้นแฉะหรือน้ำท่วมขัง ต้องให้ระบายน้ำให้เร็วที่สุด ในส่วนของสภาพดินที่เหมาะกับการปลูกทุเรียนนะคะ
ใช่ครับ
ส่วนเรื่องของการให้น้ำนอกเหนือจากการที่ระบายให้เร็วที่สุดแล้วอะค่ะช่วงแรกๆเนี่ยสำหรับเกษตรกรมือใหม่หัดขับเลยอะค่ะมีระยะเวลาในการให้น้ำยังไงบ้างคะช่วงของการปลูกเริ่มต้นช่วงต้นอ่อนเลยอะค่ะ
ครับผมคือระยะเริ่มต้นเลยนะครับที่ทุกคนอาจจะพลาดก็คือว่าการให้น้ำทุกวัน
ค่ะ
ก็คือให้น้ำทุกวันแล้วก็อย่าให้แฉะเกินไปทุกวันประมาณสักเดือนหรือเดือนกว่าๆโดยให้ยอดเนี่ยที่เป็นยอดใหม่ออกมาแล้วก็เป็นใบแก่ก่อน
ค่ะ
ให้ยอดชุดเดียวอะครับให้เกิดเป็นใบแก่หลังจากนั้นเนี่ยคือเราสามารถมองแค่ผิวดินนะครับว่ามีความชื้นพอไหมถ้าไม่พอเราถึงจะเติมน้ำอาจจะเป็น2 วันครั้งหรือ3 วันครั้งก็ได้
อ๋อ
ครับผม
แต่ช่วงแรกนี่คือต้องทุกวันแต่ต้องระบายน้ำให้ดีด้วยอย่าให้ท่วมขัง
ใช่ครับควรจะทุกวันครับ
นี่ หลายท่านอาจจะเข้าใจผิดอาจจะไม่ได้รดทุกวันทำให้ทุเรียนนั้นไม่สามารถเจริญเติบโตได้นะคะคือเกษตรกรบางท่านหรือแม้กระทั่งคุณผู้ฟังทางบ้านที่อยากจะลองปลูกทุเรียนไว้อะค่ะช่วงของ1เดือน2เดือน3เดือนแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะพลาดและไม่สามารถทำให้รากเดินหรือว่าเจริญเติบโตได้เห็นหลายๆท่านค่ะปลูกถึง3รอบ4รอบรากไม่เดินแล้วก็ไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้อันนี้คือส่วนหนึ่งคือการให้น้ำนะคะ
ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเรื่องการปลูกก็คือว่าเรื่องรากอะครับ
ค่ะ ค่ะ
การปลูกจมลงไปในดินมากเกินไป
อืม
ต้นไม่โตแต่ก็ไม่ตายครับผมวิธีการปลูกเนี่ยผมจะพูดแบบกลางๆก็คือว่าเป็นการปลูกลงดินที่เราปลูกเนี่ยครึ่งถุงให้ลอยอยู่บนดินครับแล้วก็ทำเป็นหลังเต่าเล็กๆให้อะครับปิดขึ้นมา
อ๋อ
ครับผม
ค่ะ
เขาก็ต้องการอากาศนะครับ
รากทุเรียนก็คือต้องการอากาศคือลงไปแค่ครึ่งหนึ่งไม่จำเป็นต้องลงไปลึกนะคะช่วงของการปลูกช่วงแรก
ครับ
แสดงว่าหลายท่านที่เข้าใจผิดคือปลูกฝังลงไป ลึกทำให้การเจริญเติบโตเนี่ยได้ไม่เต็มที่แล้วก็ต้องทำดินเป็นเนินหลังเต่าด้วยใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วก็คือการทำหนังเต่าเนี่ยเพื่อการเด่นน้ำให้เร็วที่สุดอะครับ
ค่ะ นี่คือเทคนิคเลยนะคะ
ครับ
มาพูดถึงเรื่องของช่วงของการออกดอกออกผลนะคะเห็นพี่ศักดิ์ศรีบอกว่าจะต้องให้อาหารเสริมด้วยแล้วก็มีเรื่องของปุ๋ยชนิดไหนบ้างคะที่อยากจะแนะนำช่วงของการติดดอกออกผลแล้วก็ติดเป็นผลเล็กๆอะค่ะที่จะทำให้เจริญเติบโตเต็มที่
อย่างแรกอย่างหลักเลยก็จะเป็นแคลเซียมโบรอนนะครับ
ค่ะแคลเซียมโบรอน
ตัว ให้เซลล์แข็งแรงขึ้น ก็จะช่วยเรื่องการลดการหลุดร่วงได้ดีขึ้น
อืม
แต่สิ่งหนึ่งก็คือว่าธาตุอาหารตัวอื่นมันก็สำคัญผมก็จะแนะนำเป็นการใช้เรื่องธาตุอาหารรวมในการฉีดพ่นด้วยครับผมแต่ช่วงที่ผสมเกสรเนี่ยผมก็จะเน้นไปทางให้มีตัวซิงค์ก็คือตัวสังกะสี
ค่ะตัวสังกะสีแร่ธาตุสังกะสี
ใช่ครับตัวนี้ก็คือช่วยในการผสมเกสรได้ก็คือช่วยหลายๆปัจจัยอะครับส่วนตัวปุ๋ยเนี่ยตอนดอกบานจนถึงลูกไข่ไก่เนี่ยก็จะไม่ใช้ปุ๋ยเลย
ดอกบานจนถึงไข่ไก่ไม่ใช้ปุ๋ยเลย
ว่า โดยส่วนตัวนะครับ
ค่ะ
ทางสวนเองจะไม่ได้ใช้ปุ๋ยในการฉีดพ่นหรือใส่ที่โคนเลย เพราะว่าผมกลัวเรื่องการแตกยอดใหม่ครับคือถ้าเขาได้รับไนโตรเจนมากเกินไปเขาอาจจะแตกยอดใหม่ เพราะว่าฝนทางเบตงค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ
ไนโตรเจนสูงอยู่แล้วอะครับ
นี่คือเทคนิคเลยนะคะ
ครับ
ค่ะคุณพี่ศักดิ์ศรีช่วงสุดท้ายนี้นะคะเหลือเวลาพอสมควรอยากจะให้เน้นย้ำอีกสักครั้งหนึ่งว่าข้อดีของพันธุ์มูซันคิงมีอะไรบ้างทั้งในแง่ของการเจริญเติบโตแล้วก็ผลผลิตรสชาติเนื้อของทุเรียนที่ผู้บริโภคจะได้สัมผัสอะค่ะ
ครับผมอย่างแรกเลยก็คือว่าลูกทุเรียนเป็นพันธุ์เบาระยะเก็บเกี่ยวค่อนข้างจะสั้นกว่าหมอนทองจะอยู่ประมาณสัก 90-100 วันนะครับแล้วแต่สภาพอากาศ แล้วก็เมล็ดของมูซันคิงเป็นเมล็ดลีบเนื้อเป็นสีทอง คือสีเหลืองทอง แล้วก็มีความ เหนียวมีความมันแล้วก็มีความหวานค่อนข้างจะสูงครับผม
เนื้อสีเหลืองทอง มีความเหนียว มีความหวาน มีความมันด้วยนะคะ เมล็ดลีบ ดังนั้นลูกหนึ่งเนี่ย เนื้อจะเยอะมากๆเลย ตอนนี้ราคาจำหน่ายก็คือยังไม่ได้เปิดราคานะคะ
ใช่
ปีนี้ก็คือผลผลิตจะสามารถเก็บเกี่ยวส่งต่อผู้บริโภคได้ก็คือเดือนกรกฎาคม แต่ที่ผ่านมาคือ 650 ต่อกิโลกรัมนะคะ จำหน่ายในรูปแบบของออนไลน์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง เกษตรกรก้าวเข้ามาสู่การจำหน่ายสินค้าแบบออนไลน์ ทำการตลาดบนโลกออนไลน์ อยากจะให้พี่ศักดิ์ศรีแชร์สักนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างประสบการณ์โดยตรงของตนเองที่สวนศักดิ์ศรีค่ะ
ครับก็เป็นประสบการณ์ที่ต่างไปจากการที่ส่งพ่อค้าตั้งแต่แรกอะครับ
ค่ะ
เป็นการเปิดขายออนไลน์เนี่ยก็ค่อนข้างจะเหนื่อย
อันดับแรกนี่คือเหนื่อยช่วงของการจัดส่งด้วย
ใช่ครับก็คือเรื่องการเตรียมผลผลิตเพื่อใส่กล่องหรือว่าการคุยกับลูกค้าให้เข้าใจก่อน
ค่ะ
ที่จะมีการโอนเงินหรือว่าเป็นการส่งผลผลิตนะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ตามมาก็คือว่าเรื่องของลูกทุเรียนเนี่ยเราไม่สามารถมองเห็นข้างใน
อา
ก็อาจจะมีปัญหากับผู้บริโภคด้วยว่าเกิดกรณีเคสแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะต้องมีการเคลมมีอะไรแบบค่อนข้างจะต่อเนื่องอาจจะไม่จบภายในหนึ่งครั้งหรือสองครั้งอย่างเงี้ยครับก็เป็นการเรียนรู้ในแต่ละปีแต่ละปีอะครับ
อืม
ว่าเราจะทำงานแบบไหนแล้วก็ปรับปรุงให้มันสะดวกต่อเรามากขึ้น อย่างสุดท้ายก็คือว่าตอนนี้ผมก็คือ เป็นการรับออเดอร์ pre-order ก่อนแล้วก็
ค่ะ
เตรียมของส่งแทนนะครับ คือจะไม่ได้รับแบบหน้างาน อะไรประมาณนั้นแล้ว
อืม
ครับผม
ก็คือเรียนรู้มีประสบการณ์มาก็เริ่มที่จะรับแบบ Pre-order ก่อนนะคะ มีเวลาการเตรียมตัว มีการจัดการเรื่องของคุณภาพที่ได้มาตรฐานที่สุดเพื่อความสบายใจของลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ความสุขที่ได้บริโภคทุเรียนของเรา ข้อดีของการทำตลาดออนไลน์เป็นยังไงบ้างสำหรับที่สวนศักดิ์ศรีค่ะ หลังจากที่เราเริ่มต้นมาแล้วเรียนถูกเรียนผิดแล้วก็หาจุดตรงกลางที่พอดีแล้วก็ทำให้เราเดินหน้าต่อไปได้เรื่องของรายได้อะค่ะ
ครับอย่างแรกเลยก็คือว่าเรื่องราคาที่สูงขึ้น
ค่ะ
เพราะเราทำคุณภาพให้ดีก็คือเราก็กล้าที่จะเรียกราคาให้สูงขึ้นได้
อืม
ต่างกับเมื่อก่อนที่ส่งให้พ่อค้าคือเราจะถูกกดราคา
ค่ะ
ครับผม
อันนี้ราคาได้เลยนะคะ ราคาดี ราคาสูงขึ้น แล้วก็มีโอกาสมีทางเลือกที่กว้างมากขึ้นด้วยนะคะ ตอนนี้คือจำหน่ายทั้งในส่วนของผลผลิต ผลทุเรียนทางออนไลน์นะคะ แล้วก็กิ่งพันธุ์ด้วย ตอนนี้ราคากิ่งพันธุ์อยู่ที่เท่าไหร่คะ
ราคากิ่งพันธุ์ความสูงประมาณ50เซนนะครับ
ค่ะ
ผมจะทางสวนจำหน่ายอยู่ต้นละ100บาทครับผมยังไม่รวมค่าขนส่ง
100 บาทยังไม่รวมค่าขนส่ง ส่งทั่วไทยเลยใช่ไหมคะ
ส่งทั่วไทยครับ
ค่ะ คุณผู้ฟังสนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะคะ ที่หน้าแฟนเพจค้นหาคำว่ามูซานคิงทุเรียนเบตงสวนศักดิ์ศรีนะคะ สุดท้ายค่ะ ช่วงสุดท้ายของรายการวันนี้พูดคุยกันมา2เทปเลยเมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้ พี่ศักดิ์ศรีอยากจะฝากอะไรกับเกษตรกรไทยบ้างคะในช่วงของวิกฤตโควิดแบบนี้ค่ะ
ครับผมก็สิ่งที่อยากจะฝากก็คือว่าอย่างแรกก็น่าจะเป็นเรื่องคุณภาพของทุเรียน
ค่ะ
แล้วก็ตัดขายลงหรืออะไรก็ตามเนี่ยไม่อยากได้ยินคำว่าทุเรียนอ่อน
ค่ะ
ช่วยกันดูแลเรื่องนี้เรื่องคำว่าทุเรียนอ่อนเพราะทุเรียนอ่อนปุ๊บเนี่ยมันจะมีปัญหาตามมากับเกษตรกรที่ยังไม่ได้ขายผลผลิต
ค่ะ
ราคาจะตกอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็อยากให้รักษาตรงคุณภาพเพราะว่าโดยส่วนตัวผมเข้าใจว่าคำว่าคุณภาพเนี่ยมันคือความยั่งยืนถ้าเราทำไม่มีคุณภาพเมื่อไหร่ความยั่งยืนของเราก็จะหายไปในอนาคตนะครับ
ค่ะ คุณภาพคือความยั่งยืนที่สำคัญสร้างความยั่งยืนให้กับเพื่อนเกษตรกรที่ทำสวนทุเรียนด้วยนะคะ เน้นย้ำว่าขอให้เป็นทุเรียนแก่แล้วค่อยตัดส่งลงตัดจำหน่ายให้กับผู้บริโภคด้วยนะคะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่พี่ศักดิ์ศรีเน้นย้ำเลยนะคะ ขอให้มีคุณภาพรักษาและคงมาตรฐานคุณภาพของทุเรียนไว้ เพื่อให้เกษตรกรได้มีความยั่งยืนในด้านการทำทุเรียนนะคะสวนทุเรียนทั่วไทยทั่วทั้งประเทศเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณพี่ศักดิ์ศรีสง่าราศีค่ะ เกษตรกรดีเด่นระดับจังหวัดยะลานะคะ สาขาอาชีพทำสวนประจำปี 2565 เจ้าของสวนศักดิ์ศรีค่ะ อยู่ที่อำเภอเบตง จังหวัดยะลาสวนทุเรียนมูซานคิงนะคะ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับคุณผู้ฟังทางบ้านที่สนใจจะเข้าไปพูดคุยขอคำปรึกษา หรืออยากจะเชื่อมโยงกับผลิตผลรวมไปถึงกิ่งพันธุ์ ติดต่อได้ที่ 0988714889 นะคะ 0988714889 นี่คือเบอร์ของแอดมินที่สามารถจะติดต่อพูดคุยกันได้ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ คุณพี่ศักดิ์ศรีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เน้นย้ำอีกครั้งค่ะ มูซานคิง ทุเรียนเบตงสวนศักดิ์ศรี ติดต่อคุณพี่ศักดิ์ศรีได้เลยนะคะ อยู่ที่ตำบลเนาะแมะเราะ อำเภอเบตง จังหวัดยะลา หมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ค่ะ 098 871 4889 098 871 4889 จำหน่ายทั้งทุเรียนมูซานคิง โอฉีหนามดำ D175 มีทั้งผลผลิตทุเรียนมูซันคิงนะคะ และต้นพันธุ์จำหน่ายด้วยค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ 098 871 889 มูซานคิง ทุเรียนเบตง จังหวัดยะลาค่ะ